เอาละครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ และนี่คือ Sit To See Movie Fanpage ครับ และวันนี้เนี่ยคุณก็อยู่กับรีวิวสั้นๆ กับหนังเรื่องแมนสรวงครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงปลายรัชกาลที่สามครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยคือมันมีการพยายามจะแย่งชิงอำนาจกันขึ้น ภายในวังภายในพวกขุนนางต่างๆทำให้ขุนนางคนหนึ่งเนี่ยได้ส่งผู้ชายสองคนเข้าไปสอดแนมในสถานที่ที่เรียกว่าแมนสรวง ซึ่งเป็นสถานบันเทิงที่แบบยิ่งใหญ่แล้วก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังบางอย่างครับ พวกเขาเนี่ยต้องเข้าไปตามหาเอกสารลับบางอย่าง ซึ่งไอเอกสารลับนี้เนี่ยมันก็เป็นเอกสารที่เป็นหลักฐานสำคัญครับในการเปิดโปงเรื่องราวทั้งหมด และเมื่อชายสองคนนี้เนี่ยได้เข้าไปในแมนสรวง แล้วก็ค่อยๆรู้ความจริงเกี่ยวกับที่นั่น พวกเขาเนี่ยก็ได้รู้ครับว่าแมนสรวงเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าที่พวกเขาคิดเยอะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ความจริงคืออะไรกันแน่ ต้องไปติดตามในแมนสรวงครับ ต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการรีวิวแบบสดๆนะครับ no script ดังนั้นถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็มาเริ่มกันดีกว่า ต้องบอกว่าผมเนี่ยค่อนข้างจะคาดหวังกับแมนสรวงพอสมควรเพราะว่าตัวอย่างเนี่ยอยากดูนะฮะแต่ว่าพอเจอแบบมันตัวอย่างพร้อมกันนะครับแมนสรวงกับดับแสงระวี พอเจอแบบดับแสงระวีเข้าไปตอนเดือนที่ผ่านมาก็แบบ expectation ของแมนสรวงก็เลยลดลงนะครับ รอบสื่อรีวิวออกมาดี แล้วไงผมก็ไม่ได้แคร์ผมก็แบบ อืม ก็แค่รีวิวคนอื่นนะครับ หลายเรื่องที่คนอื่นเขาชอบกันเนี่ย ผมก็ไม่ชอบครับ ดังนั้นแมนสรวงเนี่ยผมเนี่ย hype อยากดูครับ แต่ว่าไม่ได้แบบคาดหวังมากมาย ไปดูแล้วเนี่ยชอบมากครับ เรียกได้ว่าชอบมากเลย แต่ว่าภาพรวมเนี่ยหนังไม่ได้ perfect ครับ เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง มาพูดใน part ที่ชอบก่อนแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องบทเรื่องเรื่อง ทีแรกเนี่ยหนังมันเล่าเป็นสไตล์แบบเหมือน บี แอล เลยครับต้นเรื่อง มันเล่าแบบเรื่อยๆ ค่อยๆโยนหลักฐานให้คนดู ค่อยๆพาคนดูไปรู้จักกับตัวละคร แล้วก็องก์หลังเนี่ยครึ่งเรื่องหลังประมาณองก์สองเนี่ยแม่งหักเปลี่ยนเป็นหนังแบบสืบสวนสอบสวนที่แบบตึงๆเลย ซึ่งทีแรกตอนดูองก์หนึ่งเนี่ยผมว่าหนังแม่งแบบอะไรของมึงวะ แต่พอมันเล่าตอนหลังแล้วก็ออกเข้าใจได้เพราะว่าเหมือนว่าหนังเนี่ยมันต้องการเล่าแบบชีวิตของไพร่ที่ไปอยู่ในแมนสรวงว่าทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย มันก็จะมี moment แบบจิ้นๆ มีฉากรำสวยๆ ซึ่งถ้าใครเป็นแฟนคลับของดาราในเรื่องเนี่ยน่าจะมีฟินกันบ้างครับ แต่ว่าหลังองก์สองไปเนี่ยแทบไม่มีเวลาให้ฟินเลยครับ คือไม่มีจิ้นเลยนะครับ สับอย่างเดียวนะฮะ โคตรเดือดโคตรตึงนะครับ แล้วผมว่าหนังเรื่องนี้มันไม่ใช่ บี แอล มันไม่ใช่ วาย เว้ย ทีแรกผมคิดว่ามันจะมีความวายเพราะว่ามันมีฉากเหมือนจะแบบ นิดนึงอะ service แฟนอะแต่ว่ามันน้อยมากๆจนแบบสรุปคืออีฉากนั้นอะมันเป็นแค่ conflict จุดหนึ่งของเรื่องนะครับที่ต้นต้นเรื่องเนี่ยมันจะคุมโทนให้เหมือนเป็นหนัง บี แอล แล้วก็หักหน้าคนดูเล่าอีกแนวหนึ่งนะครับซึ่งเออโอเคโอเคผมชอบนะครับแล้วก็บทเนี่ยค่อนข้างจะมีความลึกลับซับซ้อนพอสมควรมีการหักมุมมีการซ้อนซ่อนเงื่อนต่างๆซึ่งภาพรวมถ้ามองดีๆเนี่ยมันไม่ได้ perfect ครับอย่างที่บอกแต่ว่าผมว่ามันก็โอเคครับมันก็ดีกว่าแบบหุ่นพยนต์อะไรเงี้ยที่ตอนจบมันแบบมาหักหักหักตอนจบที่ผมว่ามันยัดเยียดไปหน่อยแต่เรื่องนี้เนี่ยมันจะมีการปูมีการโยนหลักฐานมาแล้วก็มาแบบสรุปรวบยอดในช่วงองก์สององก์สามที่ค่อยๆเผยความจริงบางอย่างให้เราเห็นแล้วแบบ ใช้ได้นะฮะ อีกอย่างหนึ่งในด้านของบทคือเรื่องของการแทรกประเด็นการเมืองที่โคตรเนียนเลย แล้วผมชอบมาก หนังเนี่ยมันจะมีประเด็นประมาณว่าไอการแย่งชิงแผ่นดินเนี่ยมันคือการรบราฆ่าฟันกันของผู้มีอำนาจ แต่ว่าคนที่รับผลจริงๆอ่ะก็คือประชาชน มันจะมีคำพูดประมาณว่าอะไรช้างทับหน้าสู้รบกันน่ะ พวกหญ้าแพรกอะไรอย่างเงี้ยก็กระจุยกระจายอ่ะ เออ ซึ่งแบบเชี่ย damage แม่งแรงมากครับ แล้วก็เข้ากับหลายบริบทการเมืองมากๆ แล้วมันเป็นประเด็นการเมืองที่ผมว่ามันแบบผมผม impact มากๆ เพราะว่ามันจริงอ่ะ คือมันเป็นภาพสะท้อนอย่างชัดเจนว่าการเมืองไทยอ่ะผ่านมากี่ปีกี่ปีกี่ปีอ่ะ สุดท้ายแล้วผู้มีอำนาจที่อยู่ข้างบนน่ะเขาก็ไม่ได้หันลงมามองคนข้างล่างไงเขาก็แค่ทำตามเกมของเขาให้เขาเนี่ยมีอำนาจนะครับ ก็อยากให้ไปดูกันนะครับ ประเด็นนี้ในหนังเนี่ยดีมากๆ แล้วก็มันจะมีการพูดถึงเรื่องของค่านิยมนาฏศิลป์ที่มีการเสียดสีได้ค่อนข้างกวนส้นตีนพอสมควร มันจะมีซีนหนึ่งที่ตัวละครมันพูดประมาณว่าแบบเป็นแม่ครัวมาว่าพระเอกว่าล้ำไม่เข้าท่าล้ำนอกท่าอะไรเงี้ย เสร็จแล้วอีกตัวละครนึงก็จะมาบอกว่าคุณรู้ไหมไอ้ที่มันบอกว่าล้ำแบบล้ำโบราณแล้วคุณล้ำผิดตำรา มันเป็นล้ำแบบลำของกรุงเก่ากรุงแม่งแตกไปตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย เออ มันจะมีมุกประมาณนี้อยู่ ซึ่งผมว่าเฮ้ยมันโอเคมากๆกับหนังเรื่องนี้แล้วด้วยความที่มันเป็นหนังที่เหมือนกับว่าตัวละครเนี่ยมันมีทั้งคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ หลายๆครั้งมันคือการที่คนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่เนี่ยความเห็นบางอย่างทัศนคติบางอย่างมัน drive ไปในทิศทางที่ตรงกันข้าม แล้วมันคือการปะทะกันระหว่างเจนที่ผมว่าเฮ้ยหนังเนี่ยเล่าได้ดีมากครับ อย่างเช่นกูจะ spoil ทั้งเรื่องนั่นนะอย่างเช่นมันจะมีซีนบางซีนและการเรื่องแบบน้ำเชี่ยวอย่าขวางเรืออะไรอย่างเงี้ยเออต้องลองไปดูเองนะครับ มันจะมี message บางอย่างที่ผมว่ามันโอเคกับเรื่องของการเมืองประเด็นต่างๆของหนังนะฮะที่รุนแรงใช้ได้นะฮะ อย่างต่อมาที่ชอบมากคือเรื่องของความเป็นไทยในหนังเรื่องนี้ ความเป็นไทยเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่หนังไทยหลายเรื่องมักจะอยากใส่เข้าไปครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังอะไรก็ตามที่พยายามจะใส่เพลงลูกทุ่ง ใส่พระใส่ชุดไทย เรื่องนี้เนี่ยแม่งใส่แบบพีเรียดด้วยนะครับ ย้อนยุคใส่ทั้งโขน กลอนกาบ อาหารไทย ต่างๆนานาเต็มไปหมด แต่ว่าไอ้เหี้ย work work มากด้วย โดยเฉพาะแบบดนตรีไทยอ่ะคุณคิดสภาพเอาดนตรีไทยมาบิ้วในซีนระทึกขวัญ แล้วมันสนุก แล้วมันไม่ฝืนอะคือแบบเฮ้ยเจ๋ง แล้วแมนสรวงเนี่ยเป็นหนังที่ใส่ฉากโขน ฉากละคร ฉากไทยๆอ่ะได้โคตรกลมกล่อมเลยเว้ย คือผมเฮ้ยผมชอบมากกับการใส่แบบทุกการแสดงในหนังเรื่องนี้ เขารู้ครับว่าจะถ่ายยังไงให้การแสดงพวกนั้นน่ะมันทรงประสิทธิภาพ มันสามารถเล่าศิลปะแขนงนั้นน่ะออกมาได้สวยงาม แล้วหนังมันก็ใช้ครับ มันจะมีหลายครั้งในเรื่องที่มันเป็นหนังซ้อนกับโขนเป็นหนังซ้อนกับละครในละครนอกอะไรเงี้ย ซึ่งเฮ้ยผมชอบมาก แบบต้องไปดูเองอะ่ะ คือแบบผมเคยฟังผู้กำกับเขาบอกว่าเขาอยาก represent วัฒนธรรมไทยให้เด็กรุ่นใหม่ดูสำเร็จครับ ยินดีด้วยครับ คุณทำสำเร็จครับ แล้วหนังเรื่องนี้มันสามารถเป็นภาพสะท้อนได้อย่างดีเลยครับว่านาฏศิลป์ไทยอ่ะมันไม่ได้แย่ครับ แล้วถ้ามันถูกนำเสนอในรูปแบบที่มันดีพอมันแมสได้ครับ อย่างเช่นหนังเรื่องนี้เนี่ยแหละ ต้องตบมือให้ผู้สร้างจริงๆครับที่ คุณเก่งมากที่สามารถ match อะไรอย่างนี้ลงไปในหนังได้ และคือเรื่องของความเป็นไทยเรื่องของละครเนี่ยมัน drive เนื้อเรื่องครับ มันไม่ใช่แค่ว่าใส่เข้ามาให้แบบสวยไหมสวยไหมดูเซ่เหมือนแบบหนังไทยบางเรื่องนะฮะ คือมันใส่มาแล้วมันมีการใช้ในการเล่าเรื่อง มีการใช้ในการสืบสวน ซึ่งผมชอบมากๆครับ อย่างต่อมาที่ชอบครับงานสร้างนะครับ อลังการงานสร้างมากนะฮะ ถึงแม้ว่าจะมีบางช็อตที่อาจจะดูแปลกๆบ้าง แต่ว่าภาพรวมนี่คือสวยมากๆ แล้วคือมันเนรมิตแบบสมัยรอสามได้เป็นแบบรอสามอ่ะ มันไม่ได้ดูโดดไปโดดมาเหมือนหนังบุบเรื่องบางเรื่องที่เพิ่งได้แบบสุพรรณหงส์ไปอ่ะ เรื่องนั้นนี่คือแบบ ซี จี ลอยมาก เรื่องนี้คือเนียนกริบครับ แล้วเซตติ้ง setting คือผมชอบมากๆนะฮะ แม่งเป็นหนังที่แบบเซตแมนสรวงได้ค่อนข้างดีมาก มันเป็นเหมือนแบบสถานเริงรมย์นะ แล้วมันก็จะมีห้องต่างๆของคนต่างๆ ถึงแม้ว่าจุดด้อยมันคือมันไม่ได้พาเราเดินรอบแมนสรวงอ่ะ มันทำให้บางครั้งเนี่ยเราจะงงว่าห้องไหนอยู่ตรงไหนบ้าง แต่ว่าภาพรวมเนี่ยก็ถือว่า smooth ดีนะครับ แล้วก็พวกงานสร้างงาน prop ชุด costume คือดีมาก เผลอๆปีนี้เนี่ยผมว่าแมนสรวงเนี่ยน่าจะสุพรรณหงส์ costume นะครับ คือแม่งดีมากๆจริงๆอ่ะ และอีกอย่างที่ชอบก็คือเรื่องของงานภาพถ่ายภาพสวย สื่อสัญญะแล้วก็สื่ออารมณ์ด้วยครับ อย่างต่อมาครับที่ไม่ชมไม่ได้คือเรื่องของตัวละครนะครับ หลายตัวเนี่ยมีเสน่ห์แล้วก็มีมิติปูมหลังที่ผมว่าโอเค บางอันอาจจะน้อยไปหน่อยแต่ว่าภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าโอเคครับ ไม่ดูยัดเยียดจนเกินไป ถึงแม้ว่าจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่มันดูแบบเบียวไปหน่อย แต่ว่ามันออกไม่เยอะนะฮะ แล้วก็เขาพยายามใส่ปูมหลังเข้ามาแล้ว แต่ด้วยเวลาที่มันไม่ได้มากพอนะ เขาเลยไม่ได้ขยี้มาก แต่ก็โอเคแหละ ก็ถือว่ามันก็ไม่ได้แย่ เออ make sense นะครับ แล้วก็พูดถึงตัวละครแล้วเนี่ยต่อมาครับนักแสดงดีทุกคนไม่มีรอยเลยประหลาดมากนะครับ คือตัวประกอบเอ็กตรงเอ็กต้าร่วมประกอบฉากเนี่ยคือแม่งเนียนกริบมากนะครับทุกคนแสดงนะฮะได้แบบน่าเชื่อถือ แล้วก็ที่ผมชอบเลยเนี่ยก็คือผมให้คุณฉัตรนะฮะพ่อฉัตรนี่ เอ็ม วี พี นะครับโคตรเท่นะฮะมากี่ซีนคือเท่มากนะครับเขาชื่ออะไรนะอาโปป่ะเออนักแสดงชื่ออาโปคือแบบโคตรหล่อโคตรเท่นะครับนักแสดงนำสองคนที่เล่นเป็นเขมกับอีกคนหนึ่งก็เล่นดีนะฮะเออคือชอบเลยแหละแต่ว่าผมให้พ่อฉัตร เอ็ม วี พี ครับหล่อเท่มากๆนะครับคือแบบมา ตีกลองเขาเล่นทัดนะกองทัดแบบเวลาเขาพูดสีหน้าอารมณ์คือแบบเชี่ยแม่งมาเข้มและเท่มากมีเรื่องอันใดที่ข้ายังไม่รู้อีกหรือนี่อะไรประมาณเนี้ยคือมันจะมีหนังเรื่องนึงของปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดนะแม่ง cringe มากนะครับเป็นหนังแจกแตกวงๆนี่แหละแม่ง cringe มากนะครับแบบพี่เท่หรือไม่เรื่องนี้เนี่ยแม่งไม่มี cringe เลยฮะซึ่ง การทำบทไทยๆให้มันดูแบบ make sense และไม่ cringe ได้เนี่ยคุณเก่งครับคุณเก่งมากครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ part ที่ชอบมาถึง part ที่ผมเนี่ยไม่ชอบกันบ้างอย่างแรกเลยคือองค์หนึ่งครับความเป็นหนัง บี แอล นิดหน่อยไม่ไม่ บี แอล หรอกแม่งแค่เล่าแบบปูตัวละครผมว่ามันเยอะไปแล้วมันนานไปนิดนึงน่าจะย่นได้มากกว่านี้นะครับแต่มันมี อย่างหนึ่งที่ออกเยอะๆนะฮะก็คือแมวของพ่อฉัตรนะฮะแมวน่ารักนะครับขาวมณีด้วยนะฮะถือว่าให้อภัยได้แล้วกันนะฮะแต่ก็นั่นแหละผมรู้สึกว่ามันน่าขัดใจไปหน่อยในองค์หนึ่งนะครับแล้วก็มันจะมีการพยายามหักมุมบางช่วงที่เดาไม่ยากเดาง่ายแล้วก็รู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีบางจุดที่อาจจะยังแบบไม่ make sense อยู่บ้างแต่น้อยมากๆแล้วก็เรื่องของปมตัวละครอย่างที่ผมบอกครับบางตัวเนี่ยมันดูยัดไปหน่อยนะครับแต่ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเรื่องงานสร้างงานภาพดนตรีประกอบไม่มีปัญหาครับมีปัญหาแค่เรื่องของบทแล้วก็การเล่านิดเดียวจริงๆนะครับนับว่าเป็นหนังไทยที่ perfect มากเรื่องหนึ่งของปีนี้เลยนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ครับสรุปง่ายๆโดยรวมแมนสรวงเนี่ยนับว่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับในการนำเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ของไทยมาบิดเล่าแล้วก็ใช้ในหนังครับเพราะว่าหนังประวัติศาสตร์หนังพีเรียดไทยเนี่ยพูดตามตรงครับไอ้พวกแบบเชิดชูวีรบุรุษอะทำกันแม่งแบบเต็มบ้านเต็มเมืองอะจนมันเชยสนิทไปแล้วอะแม่นาคอย่างเงี้ยหยิบแม่งไปเล่นอยู่นั่นแหละแมนสรวงนี่ครับคือตัวอย่างที่ดีครับในการนำเรื่องพวกนี้มาเล่นได้ค่อนข้างดีมากๆแล้วก็แบบที่ชอบมากเลยคือเรื่องของนาฏศิลป์นะครับดนตรีไทยที่หนังเนี่ยหยิบมาใช้ได้ค่อนข้างดีมากๆก็คือนอกจากมันจะใช้ในการเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในหนังแล้วเนี่ยมันจะใช้ในการสร้างบรรยากาศแล้วก็ขับดันบทขับดันเนื้อเรื่องอีกด้วยครับถือว่าคุณฉลาดมากครับคือหนังไทยหลายเรื่องเนี่ยแม่งชอบ set period เอาพวกการแสดงมาใส่แต่ก็แค่นั้นนะครับมันไม่ได้มีผลกับเนื้อเรื่องเลยแต่เรื่องนี้เนี่ยมันมีครับแม้ว่าบทของหนังเนี่ยมันจะมีแผลอยู่บ้างแต่ว่าภาพรวมเนี่ยถือว่าดีมากๆครับมันมีความซับซ้อนมีชั้นเชิงเล่าสนุกแล้วก็เข้าใจง่ายครับแล้วก็สามารถแฝงนัยยะสัญญะการเมืองเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของศิลปะออกมาได้ค่อนข้างฉลาดเลยนะครับแล้วก็งานสร้างดนตรีประกอบ prop นู่นนี่นั่นรวมถึงนักแสดงเนี่ยทุกคนดีมากๆครับนับว่าเป็นหนังไทยเรื่องหนึ่งในปีนี้ที่ค่อนข้าง perfect มากครับถ้าถามผมว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเหมาะกับใครกลุ่มคนแรกครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับของนักแสดงในเรื่องไปดูครับฟินแน่นอนครับกลุ่มคนต่อมาครับถ้าคุณชอบหนังพีเรียดหนังประวัติศาสตร์แต่เบื่อแบบตำนาน เบื่อแบบประวัติศาสตร์ไทยพันแปดหมื่นเก้าวิทยาแตกอะเรื่องนี้เนี่ยสามารถหยิบเรื่องของรอสามในช่วงกบฏอังยี่มาเล่าได้ค่อนข้างน่าสนใจเลยครับคือหนังเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบอิงประวัติศาสตร์มาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันมีการดัดแปลงมาเป็น fiction นะฮะแต่ว่ามันก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อยู่นะครับถ้าใครชอบประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยลองดูครับรวมไปถึงถ้าคุณชอบแบบศิลปะนาฏศิลป์ดนตรีไทยไปดูครับนี่คือหนังของคุณครับแล้วก็ถ้าใครชอบหนังแบบสืบสวนสอบสวนมีการสับขาหลอกมีชั้นเชิงมีการหักเหลี่ยมเฉือนคมหนังเรื่องนี้เนี่ยคือหนังของคุณครับจริงๆผมเนี่ยอยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูครับอย่างแรกครับหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ บี แอล ไม่ใช่ Boy Love ไม่ใช่หนังวายครับถึงแม้ว่าหน้าหนังเนี่ยแม่งจะโคตรวายเลยก็ตามแต่ว่าข้างในเนี่ยมันจะหลอกคุณว่ามันเป็นวายครับตอนต้นเรื่องมันเหมือนจะมีการจิ้นนะเหมือนจะมี ความสวีทอยู่นะ แต่ว่ามันไม่มีเลยครับ มันน้อยมากแล้วแบบ คือผู้ชายก็ดูได้ครับ มันไม่ได้แบบรู้สึกเกเรอะไรอะเออ แล้วหลังจากองค์หนึ่งที่มันสับขาหลอกคนเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็นหนังแบบสืบสวนสอบสวนเลยครับ no more จิ้นนะครับ อาจจะมีบ้างเล็กน้อยแต่ว่าด้วยความตึงของเรื่องอะผมว่าผมจิ้นไม่ลงครับ แล้วก็หนังเนี่ยผมว่ามันดีเลยครับ บทเรื่องงานสร้างคือแบบเทียบชั้นต่างประเทศเลยอะผมว่าส่งออกนอกได้ครับ ดังนั้นหนังแบบนี้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ หนังไทยแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีมาบ่อยๆครับ ดังนั้นก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยไปดูครับ ไปช่วยกันสนับสนุนหนังไทยดีๆ แบบนี้ครับ เพื่อว่าในอนาคตเนี่ยพอตลาดพอนายทุนเขาเห็นแล้วว่าหนังแบบนี้เนี่ยมันมีคนดูต่อไปครับ เราก็จะได้ดูหนังไทยแบบเจ๋งๆอีกอะครับ ก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองดูกันครับกับแมนสรวงนะฮะ แปดจุดห้า เต็ม สิบ จากทางเราครับ ก็ถ้าใครที่ได้ดูมาแล้ว คิดเห็นอย่างไรก็สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ที่ใต้คลิปครับ ส่วนถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยแมนสรวงฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ ไปดูให้ได้นะครับ หนังไทยเรื่องนี้เนี่ยดีมากแปลกมากไม่ธรรมดาเลยครับ และที่สำคัญนะครับ หนังเรื่องนั้นเนี่ยจะดีจะแย่ คุณอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ เพราะว่าหนังแต่ละเรื่องเนี่ยมันทำงานกับคนแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ดังนั้นหนังจะดีจะแย่ คุณต้องเป็นคนตัดสินมันด้วยตัวคุณเองครับ และนี่คือ Sit To See Movie Fanpage สวัสดีครับ